ฆ่าได้ไหม
สวัสดีเช้าอันสดใส แห่งการเอาชีวิตรอดนะทุกคน ตอนนี้เราเป็นแก๊งขโมย
ขโมยบ้าน ขโมยบ้านปะล่ะ
ขโมยบ้านคนอื่นเนี่ยนะ นี่แหละเรารอขโมยผัก เมื่อไหร่ผักจะโตนะ ชาวบ้านเขาทำอะไรอะ ยาเร่งผลผลิตมีบ้างไหมเนี่ย
ไม่มี
ไปหาเยบุดีกว่า
เออ
โอ้เยบุ เธอยืนแอบกินขนมก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
เออเออเดี๋ยวไม่ออก
เธอกินขนมอยู่เหรอ
เออ
ถ้าเราเอาเนื้อใส่ไปในลาวาเราจะเป็นอะไรไหม
มันก็จะสลายกลายเป็นผง
โอ้ไม่ดีเลย มันสลายกลายเป็นผงอะ
เออ
เฮ้ย ต้นไม้สามารถเผาฟืนได้นะ
ฉันรู้แล้ว
โอ้ย แต่ว่ามันจะดับไม่ดีเลยอะ
แกอยู่ไหนฮะ
กำลังเผาเนื้ออยู่
เดี๋ยวไม่ได้อยู่บ้านหนู ไม่เห็นชื่อแกหรอกเธออยู่ต้องไกล
เธอจะไปเห็นได้ไง เธอหันหลังกินขนมอะ
ฉันไม่ได้หันหลังแต่ฉันเห็นชื่อแก
ขอกิน
ทำอะไรอยู่ตรงเตาเราอ่ะ
ฉันกำลังเผาเนื้ออยู่ จะขอกินขนมเธอหน่อยสิ ไส้สตรอเบอรี่อะ
นี่ไม่ใช่สตรอเบอรี่อันนี้
ช็อกโกแลตอันจิ๋วนะ
ฮะ
ช็อกโกแลตที่มันเป็นไส้สตรอเบอรี่อะ
อ๋อ
ขนมหมดอายุแล้วเธอกินได้ไง
มันไม่หมดอายุมันเป็นที่เหนียว เออ
หมดแล้ว ถ่านฉันหมด โอ้ย เธอก็มายืนตรงเนี้ย
ฉันมายืนกินขนมกัน
อือหือ เธอขอบใจมากนะมาแบ่งขนมฉันกินอ่ะ อ้าว เธอก็ไม่ยืนคุมกำกับอ่ะ เธอไม่แบ่งขนมฉันกินเหรอ อันนี้คือกล่องอะไรอ่ะ
ซ่อมของ
ได้เหรอ ทำไม
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ไม่แน่ใจอ่ะ
กดอะไรไม่ได้เลย หรือว่าของฉันมัน โมเรม
ไม่ทำอะไรเลย
ทำไมกล่องอันนี้เป็นสีเหลือง
โกเลม อย่าตีมันนะโกเลม
ทำไมอ่ะ
ลองตีมันเลย
ถ้าเราฆ่างัวอีกตัวนึงอ่ะเราจะได้อันนี้ไหม โอ้ยวัวอยู่ไหน ได้เนื้อได้หนังไหมเห็นไหม เฮ้ยมันฝรั่งโตแล้วมั้งเราไปมันฝรั่งกันเถอะ
มาฝั่งนี้
ไม้ไม่พออ่ะทุกคนไม้ไม่พอเราต้องไปขุดไม้ เพิ่มอีกเราจะอยู่หมู่บ้านนี้สัก 3-4 วันแล้วกัน จนกว่าเราจะฟาร์มของได้เยอะ
โอ้หนูไม่ได้ดาบอ่ะ
เออเราหลงอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยมันฝรั่งยังไม่โตเลยอ่ะ
มันฝรั่งยังไม่โตหรอ โหชาวบ้านต้องนอนหรือเปล่า ใกล้แล้วเนี่ยตรงนี้เริ่มแก่แล้ว
มันปลาไม่หรอ
แป๊บหนึ่ง
พี่หญิงอยู่ไหน
เอ้ยทำไมพี่ได้ต้นไม้เป็นกล่องเลยวะใช้อันเนี้ย
ไหน ไหน
ดูดิ
ฮะ
เออ
พี่หลินลองหยิบขึ้นมาดิได้เท่าไหร่ เพราะว่าน่าจะได้2 อันนะ ได้2 อัน
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันดิ แต่ปกติเวลาเราฟันเนี่ยมันเป็นกล่องจริงๆน้อยดู
หนึ่งอันนี้หนึ่ง สอง
เลือกไปทำอะไรได้
ดูนี่พี่หลินดูที่หนูขุดนะ ดูหนูขุดนะ ได้สอง ได้สอง
ได้สองอะไร
ก็มันรวมกัน
แล้วมันเอาไปทำอะไรได้
ฮะ
เนี่ยเราไปทำอะไรได้อ๋อเอามาปลูกไว้เหมือนเดิม โอ้ยเต็มจริงๆ จริงเหรอน้องไอ มันเอาไปทำอะไรได้อันเนี้ย หรือว่ามันทำอะไรไม่ได้หรอกมั้ง
ดูไม้ดูดิพี่หลิน
ว้าว
ดูไม้หนูสิ
โหมีเยอะเกิน
ก็หนูตัดไปหลายหลายรอบแล้วอ่ะ ต้นไม้อะไรเกะกะ ใช้สลัดขุด วันนี้เราจะจบด้วย เราได้มังกรนะเราต้องไปฆ่ามังกรให้ได้
โอ้โหเรายังไม่มีบ้านกับเขาเลยมีแต่ขโมยชาวบ้านเขาอยู่เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
อะไร
เฮ้ย เนื้อแกะตาย
ก็หมามันกัดหรือเปล่า
แปลว่าหมาต้องอยู่แถวนี้เหรอ
พี่หญิง
มีส่วนเพราะฉะนั้น
พี่หญิงเอาหนังวัวไหมหนูได้หนังวัวไหม
เอาติดแต่ว่าพี่หลงไปแล้วอะพี่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย
หนูเห็นพี่หลินแล้วพี่หลินจะเดินไปไหนอะอยู่ข้างหลัง
ช่วยด้วย ฉันจะฆ่าวัวอ๋อเจอแล้วฉันเจอเธอแล้วเยบุ
<laughs> เลยอะไรนั่งไก่ ไปไหนอะ ฉันรอจะไม่เห็นซื้อเธอแล้วนะ ฮะ
ฉันกำลังฆ่าวัวอยู่
มานี่เอาหนังวัวไหม เอาหนังวัวไหม
เอา แต่เดี๋ยวฉันฆ่าวัวก่อน เธออย่าหนีฉันนะ เฮ้ยเราทำเนื้อแกะเยอะๆแล้วก็ทำเป็นบ้านแกะเลยบ้านแกะเลยของเราอะ โอเค
เห็นหนังวัวที่หนูเอาไหม
โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มที่บ้านกันไง ลูกธนูเนี่ยต้องใช้อันนี้ไหม
ต้องใช้ไก่
ชึบอุ๊ยแล้วตัดขนแกะ อุ๊ยถ้าเราตัดขนน่ะเราจะได้เยอะ เยอะกว่าค่า อุ๊ย เธอบังอาจเข้าไปหลบในพุ่มเธอฉลาดมาก
<laughs>
ฉันจะรอจนกว่ามันสำปะหลังจะโตเฮ้ยใกล้จะโตแล้วมันสำปะหลังอ่ะ ฉันคิดไปเองค่ะทุกคนเข้าบ้านเถอะเตรียมตัวนอน เยบุเธออยู่ไหน
อยู่ข้างหลังแกไง
เธอไปเข้าบ้านอีกหลังนึงเลย
ฉันลงมาข้างนอกก็ได้จ้ะ
เธอระวังจะโดนซอมบี้ เฮ้ยมีที่คราฟไหมน่ะ
save ก่อนนะ save ก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ใครมาขุดตรงขุดเตียงอะไรบนหัวนอนฉัน
พี่เห็น เราว่าเราต้องการบ้านอะ
แต่เรายังไม่พร้อมไง
เราต้องการบ้าน แต่หนูมีไม้ทั้งหมด
อ๋อต้องเอาเหล็ก2อันแล้วเราจะได้ที่ขุดแกะโอ้สุดยอด
ไม่อะไรพี่หญิงงั้นขอดูเครื่องพี่หญิงนะ พี่หญิง
ใครเอาขั้นบันไดมาให้ฉันอีกเนี่ย
ขันไง
แล้วเธอไปเอามาจากตรงไหน
ฉันได้มา6 อันแล้ว คอส เฮ้ยมันมืดแล้วมันมืดแล้ว
อย่าเพิ่งเดี๋ยวฉันเธอปิดประตูบ้านให้ฉันป่ะน่ะ
ถึงขุด
เดี๋ยวฉันโผล่มายืนคู่กับซอมบี้ อย่าเพิ่งนอนนะเพราะว่าฉันกำลัง ฟาร์มของอยู่ ว้าย เอาของที่กินแล้วแล้วก็พร้อมทานสิ ฉันขอคราฟอุปกรณ์ฆ่าแกะก่อน อุ้ย นี่ไงได้ลูกธนู ลูกธนู ลูกธเนอด้วย เป็นไง โอ้ย ฉันได้หัวหนังวัว เอาไปก่อน
พี่หลิน
ว่าไง
เราต้องการว่าเราต้องสร้างบ้าน
เดี๋ยวฉันจะไปให้
ฉันได้รองเท้าวัวมาแต่ฉันไม่ใส่ เท้ารองเท้าหก
ยีบุเธอนี่
นอนแล้วนะ
ซุ่มซ่าม เธอนอนก่อนเลย ยังไงฉันยังไม่นอน เธอก็ยังนอนไม่ได้หรอก
ฉันมีดาบนี้ค่ะ
นี่ เธอ เอ้ย เธอไปหามาจากตรงไหน แล้วเธอมาเอาที่คราฟฉันไปแล้วเนี่ย ยัง อยู่ที่ฉันอยู่ ไหนอะ แล้วเธอนอนตรงไหนอะ ฉันนอนละ <laughs> ยายบุนอน
มาแล้ว
เอ้า ฉันจะ เมื่อกี้ฉันยังเห็นชื่อเธออยู่เลยนะ อ๋อ เธอกลางเตียงแกะ ไป
อ่ะเตียงฉันอยู่กับแกอ่ะ
เว้ย ซอมบี้
มา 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 มาว้ายว้ายไปไป ตายแล้วนะ ตัวดิ้งเหตุ
นี่ เธอนี่เก็บไวจริงๆ
พี่เห็น
เฮ้ย ตัวอะไรดำๆอ่ะ อ๋อ ลา โอ้ มันฝรั่งก็ยังไม่โตครับทุกคน
มันฝรั่งอยู่ฝั่งนี้
ฉันไปเดินผ่านแล้วไง โอเค เดี๋ยวเราจะทำ เฮ้ย ไอ้ ช่วยด้วย
มาเหรอไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกว้ายไม่โดน ไม่โดนไม่โดน
เดี๋ยวฉันจะล่อเธอไว้อีกฝั่งนึง น้องเอ้ย มันยิงฉันแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยฉันจะตาย ตายหรือเปล่า มานี่เร็วๆ
ฉันต้องรีบเข้าบ้านก่อน
ฉันรีบขโมยเตียงชาวบ้าน ไม่ชอบขโมยเตียง
ฉันต้องรีบ เฮ้ย ฉันลืม save หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย อย่าเพิ่ง
ไม่เคย
เออ save ไปก่อน ว่าฉันต้องเกิดบ้านตรงนี้นะ เธอ หัวใจฉันหายไปหมดเลยเพราะ ฉันกำลังฆ่าแกะ เธอไปไหนอะ
จะไปหาเจ้าตัวนั้น
อ๋อเธอย่องใหม่สิ เธอย่องใหม่สิ <laughs> ย่องไปเดี๋ยวมันรู้ เธอคิดว่ามันยังอยู่ไหมมันอาจจะตายก็ได้นะ โอ้ยยังอยู่
พี่หนิงบังก็เยอะเยอะ นี่
ตายยัง
ตายแล้วได้ลูกธนูมา
ไม่ได้ธนูเหรอ
ไม่ได้
ทำธนูนี่ต้องใช้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวหนูไปดูก่อนแป๊บนึง
ใช้อันนั้นแน่เลย แมงมุมอ่ะแล้วเราจะเจอแมงมุมได้ไง
แป๊บนึงหนูครับดูก่อนนะ
แล้วหมูเนี่ยฆ่าได้แค่เนื้อจริงๆอ่ะ
ว่าน่าจะต้องใช้ไม้สติ๊ก แล้วก็ ใยแมงมุม แค่นี้
แต่ยังไม่เจอใยแมงมุมสักตัว
พี่หนิงอยู่ไหนอะ
ฉันฆ่าหมูอยู่
อยู่ไหน แล้วก็อยู่
ฉันเจอเห็ด
แล้วแกไปไหนลึกจังอะ ฮะ
ฉันไม่รู้ฉันเดินตามเห็ดมาเรื่อยๆ
แต่ฉันอยู่ที่หมู่บ้าน
ฉันก็อยู่ที่หมู่บ้านเนี่ย ฉันชอบฆ่าสัตว์นะตอนเนี้ย
ขอซื้อของหน่อย
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงวัวเดี๋ยวฉันจะไปฆ่าวัว ว้าวมันฝรั่งของเราใกล้จะได้ผลผลิตแล้วเย้ เราจะได้ออกจากหมู่บ้านนี้สักที
อะไรเนี่ย อะไรอยู่ข้างล่างน่ะฮะตัวอะไรอยู่ข้างล่างอะ
ไหนอะ
นั่นน่ะพี่หลินน่ะตัวอะไรอยู่ข้างล่าง
ไหนอะ
พี่หลินไงตัวพี่หลินไง
อุ้ย เล่นมุกอะไรป้องแป้งป้องแมงกระกองกองแกงไปดูสัตว์ข้างบนดีกว่าฉันอยากจะฆ่าตัวไหน ฆ่าแมวได้ไหม
ไม่ได้ ถ้าเข้ามาไม่ได้ดอกอะไรนะ
หรอ
ใช่ พี่หลินรอด้วย
แล้วแมววิ่งไวมากอะแมวกินปลาเหรอเดี๋ยวฉันจะไปตีปลาดีกว่า
ฉันมีดาบทอง
ดาบทองเดี๋ยวก็พังหรอก
ตามฉันมาฉันจะพาไปหาน้ำ พี่หลิน ตามหนูมา
เนี่ยพี่ก็เจอน้ำนะ เจอแกะด้วย
ทำไม
เอ้ยทำไมหมู่บ้านนี้
พี่หลิน หนูจะ
หนูอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ข้างหลังพี่หลินไง เห็นชื่อหรือเปล่า
ไม่เห็นเลยชื่อยายบัว โหมันแคบเกินไปเดี๋ยวขึ้นไม่ได้
อยู่ตามนี้ตามหนูมา นี่ไงจบ จบ เห็นชื่อหรือเปล่า
โอ้ ใหญ่ม ก
เราเห็นหน้าน้ำ
แต่ยังไม่เห็นปลาสักตัวเลย
ฉันอยู่หน้า ฉันเจออ้อยด้วย
อ้อยก็จะไปทำกระดาษได้ดิ ไปขุดอ้อยด้วยดีกว่า โอ้ แล้วเดี๋ยวฉันจะว่ายน้ำกลับไปนะ ฉันยังไม่เห็นปลาเลยอะ
ตรงนู้นก็มีพี่หลินอ้อยอ่ะ ฉันทำที่หมู่บ้านเอง
แต่ว่าอันตรายแล้ว เพราะว่ามันมืดมากเลย
ก็พี่หลินมืดเหรอ
มันใกล้จะมืดแล้วไง
แล้วเครื่องหนูยังไม่มืด พี่หลิน
ฉันอาจจะกลับไปที่หมู่บ้านไม่ทันละ
พี่หลินอยู่ไหน
ฉันต้องพักที่นี่แล้วล่ะ
พักที่ไหน
เนี่ยที่ไหนก็ไม่รู้ เพราะฉันกลับไปที่หมู่บ้านไม่ทันละ
ฉันไม่เห็นชื่อเธอเลยอะ พี่หลิน
พี่อยู่ไกลมาก
เรากำลังตามหาพี่หลินอยู่ ยังไงเห็นชื่อแล้ว พี่ยิวทำอะไรอยู่ข้างใน
ขุดหิน
มีเอาโต๊ะครับหรือเปล่า โอเคเอามา
เอาเตียงมาไหม
พี่หลินงั้นเราจะอยู่ที่นี่ชั่วคราวก่อนนะ
เดี๋ยวชั่วคราวทุกที่อะ เพราะว่าเราคือคลิป เอาชีวิตรอด
เธอบ่น
พี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย มันเป็นสคริปต์ เจอดินแล้ว แปลว่ามันใกล้จะทะลุแล้ว
เธอฉันเจอฉันได้กล่องด้วย
เธอขโมยชาวบ้านเข้ามาใช่ไหม
ไม่ใช่ฉันครับเอง
เธอคาบอะไรนะกางเกง
ฉันครับเอง
เธอมีผงวิเศษไหม เธอไปทำให้มันฝรั่งมันโตเร็วๆหน่อยได้ไหม
ได้ ครับ ได้มาสามอันแล้ว
ผงโตเร็วนี่มันใช้อะไรบ้างอะ
โอเคกระดูกและ
ไปไหนอะ
ก็ ฉันจะไปทำฝรั่งให้มันโตไง
อย่าเพิ่งไป ค่อยไปพรุ่งนี้มันจะมืดแล้วเนี่ย
งั้นเราทำกล่องไว้เปล่า แบบไม่แบ่งเลยอะ ได้ไหม
ไม่แบ่งอะไร
ไม่แบ่งแต่ว่าเรากินกันได้
เออว่ะ ไปกลับหมู่บ้านกัน
กลับแล้วเหรอ
กลับละ เอาที่ เดี๋ยวฉันเอาทอสก่อน ไป ว้าว เจอแกะ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ทางกลับหมู่บ้าน
ทางนู้น
อยู่นี่วัวกำลังฆ่าวัวอยู่
กำลังทำให้ฝรั่งโตแล้ว
แล้วเธอจะแบ่งฉันไหม
แบ่งสิ ก็ฉันรู้หนูพี่หลิน ตามหนูมา พี่หลิน
อะไร
ตามหนูมา
กำลังไป โอ้ยชนบ้าน เธอตัดขนแกะตัวนี้เหรอ
นะคะ พี่หลิน หนูจะไปทำให้ฝรั่งโตแล้ว เออ
เดี๋ยวรอก่อนเครื่องแหลกโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหนอะ
ฝรั่ง
ไหนอะมันฝรั่ง
เนี่ยอยู่เนี่ยเนี่ย
ใช้อะไรทำอะน้องไอ แต่อันเนี้ย
จะว่าเก็บหมดเลย จะว่าเก็บหมดเลย
อย่ามาเก็บไปที่อื่น
ฆ่าจนตาย เฮ้ยเสียงอะไรด้วยอ่ะ มันร้องเหรอ
อืม
บอกแล้วว่าอย่ามายุ่งกับโจรก้นโจร
เอ้ยถ้าถือหญ้านี่แกะอยู่ตรงนี้พอดีเลยเนี่ย ไหนมันฝรั่งเธอขุดมั่วแล้ว
อยู่ตรงนู้นนั่นน่ะเงินยอด คนดี
เนี่ยนะ อ๋ออย่างเงี้ยเหรอแปลว่ามันแก่แล้วอะ
ขุดหมดไม่สนลูกใคร
<laughs> ขุดหมดไม่สนลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ฮ่ารีบเข้ามาเร็ว
ว้าวสวยจัด นอน
ๆโอ้ย